สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .ห้า นะคะ สัปดาห์นี้จะเป็นหน่วยการเรียนรู้ที่สี่นะคะ เกี่ยวกับเรื่องของห้องน้ำนะคะ อ่า เป็นการทำความสะอาดห้องน้ำดูแลรักษาห้องน้ำนะคะ อ่า ห้องน้ำเนี่ยนักเรียนเห็นไหมมันจะมีห้องส้วมด้วยใช่ไหมคะ เป็นห้องน้ำที่ใช้ทำความสะอาดร่างกายนะคะ ส่วนห้องส้วมนะคะก็เป็นที่ขับถ่ายนะคะ บางบ้านอาจจะทำไมคะต้องมีห้องน้ำ ห้องส้วมรวมกันหรือบางบ้านอาจจะแยกก็ได้นะคะ อ่า อุปกรณ์ที่ใช้ทำความสะอาดมีอะไรบ้าง ผลิตภัณฑ์น้ำยาล้างห้องน้ำต่างๆ ยี่ห้ออะไรก็แล้วแต่นะคะ แปรงขัดพื้นนะ แผ่นขัดฟองน้ำนะคะ แล้วก็ถังน้ำและขันนะ เอาไว้ตักราดนะคะ แปรงขัดโถส้วมนะ ถุงมือ แล้วก็รองเท้ายางนะคะ อ่ะ หลักการปฏิบัติการทำความสะอาดห้องน้ำและห้องส้วมนะคะ หนึ่งเลยนะคะ ทำความสะอาดจากบนลงล่างและด้านในออกด้านนอก ทำความสะอาดจากซอกมุมไปสู่พื้นที่โล่งในห้องน้ำ แล้วก็สามนะคะ ใช้เช็ดถูไปในทิศทางเดียวกัน สี่ เลือกใช้อุปกรณ์ทำความสะอาดให้เหมาะสมกับผลิตภัณฑ์ในห้องน้ำนะคะ เราควรล้างอย่างน้อยนะคะ อาทิตย์ละหนึ่งครั้งนะนักเรียน ขั้นตอนการทำความสะอาดห้องน้ำและห้องส้วมนะคะ พวกของใช้นะนักเรียนดูนะ ราดน้ำอ่า ราดน้ำให้เปียกเลยนะ พื้นนะ แล้วก็เทน้ำยาลงไป แล้วก็ถ้าเป็นผนังเราก็ใช้ฟองน้ำขัด ถ้าเป็นชักโครกนะคะ เราจะใช้แปรงนะ อ่างล้างหน้าก็จะเป็นฟองน้ำมาขัดนะคะ แล้วเราก็ ทำไมคะ ขัดพื้นด้วยนะ พอขัดเสร็จใช่ไหม เราก็จะ ตักน้ำเนี่ยมาราดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูคลิปสั้นๆนะคะ โอ้ ห้องน้ำเหม็นมากเลย เห็นไหม มาดูว่าอะไรที่กำจัดกลิ่นได้นะคะ เบกกิ้งโซดานะคะ สอง เกลือ โรยให้ทั่วชักโครกนะคะ แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ แล้วก็เทียนนะคะ แล้วปิดประตูไว้สักครู่จากนั้นเทียนจะดับแล้วอากาศนะคะจะดู ปูนหั่นเป็นแว่นๆนะคะ ไว้ที่โถปัสสาวะหรือภาชนะนะคะ อ่ะ อย่างสุดท้ายมาดู อ่า ถ่านหุงต้มนะคะ เราจะวางไว้ในจุดที่ต้องการดับกลิ่นนะคะ ใกล้ๆนั่นเองเนาะ